นี่ไปมันสิมาถึกว่าวะ
คุณมันจะปักหมุดเฉยๆนะแต่ว่าพื้นที่มันจะเบิ่งได้ไปบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคน
จะเบิ่งออกบอก
ฮะ
กันแล้วกันนะครับวันนี้ร่วม นะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณ
ว้าว
ทางคณะเจ้าภาพทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้
เบียร์
นะครับจะเจอกันแน่นอนนะครับกับมินิคอนเสิร์ตนะครับคุณแอนอรดี นะครับรับใช้แฟนๆนะครับในค่ำคืนวันนี้
อ๋อ
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับสุภูสุคนนะครับร่วม
เอ้าทำไมไม่มีมันไม่ขึ้นไหนมันไม่ขึ้น
รับประทานอาหาร นะครับพี่น้องเข้ายัง
อัน เอียงก่อน
มีความสุขกันละกันครับสนุกสนานรับกันค่ำคืนวันนี้เนาะ
มันบ่ขึ้นอัน ขอความเหรอ
นะครับ
มันไม่ขึ้นอันข้อม
ในช่วงนี้ฟัง บทเพลง เพราะๆจากทีมงานสววิทย์มิวสิกไปก่อนกันละกันนะครับสักช่วงหนึ่งกันละกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มันได้เท่านี้เอาไหม
ได้ อันนี้อยู่ทุ่งนา สวัสดีหนาวมาก ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะคะเป็นงานเลี้ยงแบบภายใน งานอายอันเอง วันนี้รับหน้าที่มา ร้องเพลงให้พี่ฟังเดี๋ยวจะออกไปไลฟ์ข้างหน้าให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าต้องส่งปักหมุดอันนี้
สวัสดีครับ
เอาเอายางมัดผมอยู่นั่นมาแน่
ลมพัดผิวไผ่ ปลิวสวายฟ้าไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นคนตกใบข้างลู่ลมทั่วทุกคนแห่ง เพียงโคนกลุ่มใหญ่เขาดอกในเพียงหัวปลวก
เฮ้ย กินข้าวยังคะ
ทุ่งนาวันนี้
ยัง
ไม่มีคำแพง ที่เหี่ยว
เดี๋ยวมีมีไอ้นี่อยู่
นึกถึงคนดึงใจ
สวัสดีค่ะ
ลมพัดนาเข้า
อะไรนะคะ
ใบข้าวเขียว
ค่ะ
ไปมา กระจับจอมมาผักตบชวา
<laughs>
ป่าปนปูป่ากุ้งหอย น้อยใหญ่ เจ้าลุยลุยหน้า
เบียร์เบียร์ครับนะครับสายไหลสดอ่ะ
เกี่ยวเขียดเขียดน้อยกบ
นั่นครับสายไหลสด
อันไหนคะ
เขียดตกใจเสียงป่าบูจอกหน้าป่ากรอบใส
สายไหลสดไหมเสียบในโทรศัพท์ไหมครับ
ตรงตรงไหนคะ
เขาเสียงน้ำไหล ตามลงคณา
อ๋อ
ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้านา ดอกกลายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเช่า ลอย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
องค์พี่กลับน้องก็เพราะน้อ
แป๊บหนึ่งนะคะแอนไล
งจากนาฝนพังพรมพืชพันธัญญาข้ายอมน้ำตา นม
ค่ะ
ลมฝนช่วยเอา กลางพรรษา ก้องดังไกล แม่ยอดกฐิน
เอาหนากูคือกบแท้เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะคะปกติออกข้างนอกไหมอย่างยโสอย่างเงี้ย
หน้าทินธานีไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบงขอเสียงเจ้าภาพหน่อยครับ โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนขอเสียงคนมักมวนนะครับ ขอเสียงคนสีเมาไปหนานะครับ ขอเสียงคนที่อยู่สอดแย่งน้ำกันนะครับ เหยียบกระเดื่องแต่ละเทียไฟผ่าผาบเลยนะ อันต่อไป ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อนี้นะครับไม่เป็นต้องกินนี่พวกอึดนะครับโดยเฉพาะขางัวครับทั้งทั้งพุ่นนะครับสนจิตสนใจผู้ใดอยากกินแบบไหนนี่
สวัสดีค่ะ
เรียกอยากนี่
อยู่กับนวลพี่น้องอยู่ไกลๆ
ใช่เลยครับอยากกินอะไรนี่เดินเป็นแบบบุฟเฟ่เลยก็แล้วกันนะครับขาวัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เป็นงานเลี้ยงภายในนะคะ
ถ้าขานี้ไม่พอวันนี้เจ้าภาพจัดให้อีกสามสิบตัวนะครับ
ถามว่า ย่านโควิดบ่เต ก็
มันบอกพ่อเลยครับเออฟังพุ่นกับผิงไฟเนาะย่างเนื้อไปอุ้ยอ่อนซ่อนเออ
กลัวค่ะ ก็พอได้ติมอยู่
ไปอยากเงี้ยนดูที่เต่าเลยมาอยู่จังจีมันเด้
ต้องมานะคะ
ขออนุญาตเอามาเสียงก่อนเด้อ
มันก็ดีขัดเลย
เดี๋ยวมันเสียเอาเสียงไว้นี่ด้วย
อ่ะฟังหมอลำจากสองผลงานก่อนก็แล้วกันครับ
ได้ค่ะ ผู้ใดอันมาบอกว่าอัน
วันนี้ขอบคุณเพชรชาวอำเภอมหาสารคามร่วมกับโซมิกมิวสิกขออย่างเพลงกันหน่อยนะครับ
พี่หญิงลีอ๋อคนละคน เดี๋ยวลอง
อรดีนะ
ใส่คู่ไหนอะ
ลักคิดฮอดแฟนคนเคยเบา
พูดไหม ร้านใด
อันนี้เหรอคะ ไม่ไม่อันนี้ซื้อสำเร็จ
บ่เห็นเงาสิคงอวยแค่นอ
ซื้อสำเร็จได้เนี่ย
หรือคนรวยเอาใจเจ้า
ไม่หนูไปซื้ออยู่เฮียนนานแล้วเด้
คนหนาวแล้วสั่งบ่มา ลาเอ้
มันสวยไหมอ่ะ
ยลาเอ้ย
เป็นกางเกงต่างหาก แล้วก็เสื้อต่างหากค่ะ
ซื้อมาคนละร้านบอก
นานา
ร้านเดียวกัน ร้านเดียวกัน
หัวใจ
สวยไหม
ได้
มันเหมือนเป็น free size เด้ใส่คนหน่อยก็ใส่ได้
แต่ ห้อ ง ได้มองหา
โอ้
น้ำตา และเจ้า
สองพันบ่น่ะ
มาให้ความหวัง ว่าสิไป แต่งน้อง
หนาวมาก
มีแล้วคน
หนาวมากกาก
น้องบอกคือ
ป๊าดเป็นยังแบ่งเอาแล้วไม่แบ่ง แผนก วันนี้เราใส่ชุดนี้นะแต่ว่า
ละลมหนาวไม้
แต่ว่าเขาขออนุญาตใส่เสียกันหนาวขึ้นแล้วกันเพราะว่าหนาวแห้งนะคะ
สา เห็นคื นว่าเป็นอื่นเจ้าลืมหลัง
หนาวแห้ง
อายก็ยังความหวัง
เอฟ ซี กำแพงเพชรสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
แต่
งามกระดอกกระเดียสั่น
ว่า บอกคืนฟ้าคำ
น้องเฮีย
พอดีพอดีนะ
ใส่คู่นี้จะจะเดินได้ไหมได้อยู่
พอดีพอดีพอดี เออทำนี่แหละ
ก็จะเจ็บตีนให้มันเย็น ใส่รองเท้าอยู่
น้องลาน้องลามนะเมษา
นั่งรอยังไม่เพลงเนี่ยสาม
ในวันสงกรานต์นัดกันว่าจะไม่ขอ
ตามปะ
ที่นั่นมืดเร็วจังเลย
เดือนเดือนเดือนหน้าที่ตั้งตารอที่เริ่มใจคอขอ
ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะเริ่ม เลิกประมาณ สองทุ่มครึ่ง
น้องจำน้องไปกับรถหน้ามาผู้เพียงเขามาบอกว่าจะไปทำงานเธอบอกพี่จ้าว่าน้องลาไปนา
ไฟคืองามแถวเนี่ย
ที่เราพูดกันวันออกพรรษาแน่นอ
โอ้ยฉันหนาว
อ้อยมอยเด้
นหนาวลมตอนขึ้นมาฝันก็ฝันเก่ง
สองพันหนึ่งแล้ว
ลมตอนขึ้นมาฝันก็ฝันเก่งเป็นหัวกันมาลาดูแก้วนางง
สวัสดีค่ะ
น้องบอกก็คงไม่รัก
เย็นหลาย ใส่สุดงานไปในก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวเมื่อเนี่ย
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวแค่ไม่รอก็จะห่างหายป่านนี้ก็มีคนคอยเอาใจ
สุดคุ้มมาเป็นเกาหลีอ๋อ
หนาวปีทนได้แต่ใจพี่นอนยาม
ซื้อไว้ถาไปเกาหลีตอนปีนั้น อันนี้เลยว่าได้เอาไปเออเอาไปอยู่แต่ไม่ได้ใส่
ยืนคนที่ยังคอยเจ้า
เพราะว่ามัน มันไม่มีเวลาใส่นะคะ
เจ้าสาวอย่าให้นอนหนาวละเมอ
ไล่โดนๆเนี่ยเด้อเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้า
ออกพรรษา วัน ไม่น่าเธอหนาว
สองพันสอง
จะดีไหม
คงเจอเนื้อเออเจ้าสาวไม่เจอใจหาย
มันเป็นเอ่องานเลี้ยง ภายในนะคะเป็นภายในที่แบบ ของรุ่นพี่อันนี้ล่ะเลี้ยนสีกันนวลน้ำกัน
เสียงมาเบา จะได้เสียงเบา
ไม่ได้ติดขนตานะวันนี้
ต้องเอาอย่างเดียวกับว่าที่ไปขอ
เอฟ ซี จวง
ภาษาหมด
เรา
ตอนนี้ลบเป็นเดือน
โอ้ยหนาว
เพชรตำหง
ลิ้นยาวพี่น้อง
เข้ามา
ผิดตำบกฮง
ลูก
มาตำบกฮงไอ้เซฟเซฟใส่ประกอบพร้อม กับย่างหมู
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยละกันนะครับ
เป็นไงถอดถ่ายรูปมาซะ
มีข้าวเจอร์ผลงานก่อนครับ
กล้องหลังนะพี่น้องเนาะ
ยกพี่น้อง
บรรยากาศก็สิเป็นคอกงัวคอกหยัง
ก็หลีกหนทางไม่กีดขวางเส้นทางคนดี
หนาวมาก
ชาติ
คุณพี่มณีรัตน์
คุณพี่ให้ดี
อู้ยเกาหลีเป็นตะหนาวเนาะ
ที่รักจะ อย่าร้องให้เถิดน้อง หากมีเศรษฐีมาขอแต่งเถิดน้องไม่ต้องรอก็พี่ชายได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน แต่งกับคนจนจน หน้ามนอาจทนไม่ไหว
ขอบคุณค่ะพี่กาลเว
จะ รักเธอเอาหมดฟ้า
ก
บูชารักน้อง นางแต่ต้องยอมทำใจ
หนาว
จงส่งสดใส ชั่วกาลมานาน น้องจ๋าอย่าจำอดีตอย่าเก็บมาคิด
เพลงกำลังถ่ายรูปอยู่ได้บรรยากาศ
ถือว่าเป็นฝัน คิด
สวัสดีน้องเรด้าด้วยนะครับน้องเรด้า
ก็ ไป คุณทำไว้ ไม่คู่ควรกัน
โอ้ยเจ็บฟอนออกโบโบอัน
ลมลิขิตกีดกัน
อาจารย์เอกเอ้ยหนาวคัก
สั่งให้ตาหวานคู่ควรคนรวย
สวยสวยสุด เอฟ ซี บ้านเวียงโคก
ส่วนไอ้สิขอไปตามมา
งามเนาะนางเอก
ส่วนไอ้สิขอไปตามมาเด้อถ้าผู้แพ้แค่เป็นแพ้แค่น้องขอให้น้องระวังเป็นศักดิ์ศรีน้องให้เป็นคนดีที่จะดีจะด้วยคนสลาจะหาอะไรน้องพิงคนสลาจะหาอะไรน้องพิงคือวันจะพิงโอ้ยบุญที่ว่านางน้องทนายกับหูอยู่คือกันขอให้ความสัมพันธ์ให้หักกันตลอดอย่าร้องไห้เลยคนดีน้ำตาวันนี้เราพี่น้องกัน อย่าให้เขารู้นอนทันจุดเด่นเจ้าฟันอย่ามีน้ำตาเจ้าทำหน้าที่เจ้าสาวแต่เจ้าก็เขาสู่ชีวิตเลิกลาส่วนพี่ที่ทั้งน้ำตายอมตัดปัญหา ไม่มาขวาง ทาง นั่งไอ้ก็เสียใจดอกคุณนั่งไอ้ก็เสียใจดอกคุณแท้คุณเกลือนคือขันคือทองขอให้น้องของที่หลักให้บางที่คนอาจจะมันที่ใดไปสลาละพันยาของเพิ่นไปสลาพันยาของเพิ่นเจ้าผู้ทรงจะเกิดเจ้าผู้ทรงจะเกิดจะไม่เคยเสียดายขอให้น้องของที่สดใสก็เดินทางเที่ยวไปอย่าห่วงใจดำอายอย่าห่วงใจ นอน้ำอายนอน้ำอาย
กล้องตวงก่อนนะ
ขอเสียงคนบ่มีผัวนะครับ
โอ้ยหมด หมดกัดหมดกัดพี่น้องหมดกัด
ขอบคุณครับ ให้ปรบมือขอได้ผัวสองคนครับ
จะขึ้นแล้วเถอะคะ
ตั้งสี่แล้วขันมากกับผัวขันมีคู่กับว่าแปดตบได้จะดี ไปไปใส่ผู้ใดตบมือให้ได้เมียสองคนครับ ตั้งใจ
หนูไม่ได้ตั้งใจดำ
ตั้งใจกินกันเถอะแต่ละคนเลย มันก็พี่น้องเรา
หักคือเก่าวสัน
นะครับขอบคุณเจ้าภาพเป็นอย่างสูงก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับร่วม
น้องแอนสวยมากจ้างามหลายจ้า น่ารัก
บรรยากาศดีๆ
สวยมากจ้า
นะครับในค่ำคืนวันนี้อันไปถามเลยครับเสียงหน้าหรือไม่ครับหมอลำมาเราก็หูด้วยกันครับ
คนสวย คนสวยเพิ่นว่า
ฉลองเถียงหน้าไหม ป้าเถียงเถียงหน้าที่นี่ครับ ป้า เถียงหน้าจังไหนมัน
สวัสดีคร
โอั้ยมันใหญ่ใหญ่กว่าเฮี้ยนข่อยเจ็ดเทียผมได้เถียงหน้าเนี่ย
บ สวัสดี เอฟซีจากชิลีจ้า
โอ้ก็พูดเลย
ฮะ
เอฟ ซี จากชิลีประเทศชิลีไหม
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นะครับ
อ๋อ อ๋อ นี่คือ
ต้องตั้งใจกินบ่เบิ่งห้องเลย
อ๋อนี่หัวจักบันนี่เนี่ย ทำไมสวยขนาดนี้วะสั้น
ฮะ
แต่งค่ะ
เป็นหิวบ่
แต่ง
เอาเอาเอาไปกัน
แต่งมาบนรถเหมือนเดิม
ยังเฮ็ดให้งามนี่เฮ็ดเลยพี่น้องเฮ็ด
เอาเอาเอาอีกจักเพลงครับ เนาะจักเพลงจ้าจ้าจ้า
เฮ็ดไปความสุข
เป็นมัดกลุ่มกันนี่ครับ
วันนี้มี
หนึ่งผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยแขกผู้เกียรติทุกท่านก็แล้วกันนะครับฟอนหลวงพ่อรวยหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับ
งานอัน อ้ายพี่แอนครับอยู่อันขอนแก่น เพิ่นอันฉลองบ้านใหม่ บ้านสวนบ้านนา พี่จวงกินขากล้องให้เบิ่งเนี่ยมันเยเวียดจะมาแกงคอยเด้อ
ขอให้บ้านหลังนี้ขอให้เถียงหน้าหลังนี้อยู่เย็นเป็นสูงขอให้ร่ำขอให้รวยกันแล้วกันครับ
โอ้ยสองพันสี่ โอ้ยหนาว เอ้า โจ้ไปใช่ล่ะ งานขึ้นบ้านใหม่
ออกใจโซโซ
บ้านน็อกดาวน์เถียงนา
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อ
งานสลองเถียงนา
ร
หมอแยมสวัสดีค่ะ
วย การเงินมันติด
สวัสดีอาจารย์เอกนะคะ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
บอกอันบอกมากทรง
ลูกมันคนจน
ทรงพิกัดอยู่ในไล่
ขาดคนจริงใจความฝัน
อยู่ในไล่อันเครื่องมากอะ
มันคง
ทรงมาอัน
นับวันยิ่งจนแทนอ
ทรงให้อาดเด้อ
ขอพรหลวงพ่อ
ขอไล่อาดอะ
ส่งไลน์
ช่วยที
ส่งพิกัด
อำเภอภาชี
เย็นมากเลยวันนี้นะ
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
มึงไฟพอ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
โจโจ้
สานต่องานบุญที่
โจโจ้ นึกนึกว่าจะได้ร้องแล้วค่ะ
อยู่ก็ร่มเย็น
เอาอีกไหม นึกว่าจะได้ร้องแล้ว
อยู่ก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนจะมาจงเป็นพอ ช่วงเลวพันล้านที่พ่อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยหมดเขาข้างในให้สมคำว่า
จ้าจิตใจคุณแม่กีตาร์อยากให้ไปร้องเพลงให้อีก
สิทธิ์หลวงพ่อรู้ ความใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
ไปรับนางมาในนางมาวันนั้น นางแค่เราไปรับตอนนี้
ล สิ่งที่เคยติดแต่คิดให้ผ่าน
ฮะ ใส่อะไร
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย ขอพี่เคยทำ
มุมสวย
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชีวิตอา
สวัสดี สองพันแปดร้อย ท่าน สวัสดีคนสวยเสียงร้องค่ะน้องจวง
วันนี้สาวชราชพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงาน
เสียง
นะครับขึ้นบ้านใหม่
รับเชิญค่ะ
นะครับฉลองในวันนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านก็แล้วกันนะครับ
หมุนกล้อง เบิ่งนักร้องนะจ้าว่าสันอุ้ย เอิ้นซื้อไผ่เพิ่นว่า เอฟ ซี เต้าจวงครับ สวัสดีพี่หนุ่มพเนจรด้วยนะครับ รักครับ สวัสดีจ้าน้องแอน ที่กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ แอนคือบ่หนาว หนาวเบิ่งพี่น้องเบิ่งสุดโลด เสื้อโค้ท สุนน้อง โอ้ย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 
ตั้งนะโมสามจบ
มันเย็นเนาะ
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนถึง
เกี่ยวแต่เบิ่งกับเบิ่งฉันเลย
สุดเหตุ ที่พ่อเคยมา ปัดเป่าความจน
ถุงน่องเครื่องกี่จะเคยเห็นบ่
ความทุกข์ช่วยหนุนความเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
เกาหลี
ฝากใจสองโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยผิดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฟ้าบอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังลงถึงป่วยพ่อรวยบ่ช่วย นำพา
ตอนนี้พี่ขอมาเนี่ยเอามือไขว้หลังไว้ประมาณนั้นแล้วแบบยื่นหน้าออกมา
ใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยก็แล้วกันนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานนะครับขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ
ถ่ายตอนแม่ร้องเพลงให้ดูหน่อยนะจวง
สำหรับช่วงนี้นะครับเวลาที่ท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับรอยยิ้มวันแสนหวานประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าของผลงานเพลงหลากหลายผลงานเพลง นี่คือ สาวมรเพนจากเมืองหมอแคน แอนอรดีเพชรบ้านแพงครับ
ขอขอไล่อ่าน
มาสามพันสวัสดีสามพันท่านด้วยนะครับ
ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวสีสกี คนเคยรักกัน จากกันไป จนสุดขี ก็เพราะรักเป็นเหตุ
มอนิเตอร์มอนิเตอร์ มอนิเตอร์
พ่อแม่นั้น
ไม่ได้ยิน
จึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องคนจน และสำคัญวันนั้นเรา ต่างชั้น พ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดี กาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แก้วตา ยังรักพี่ยาไม่มีวันลืม
เล่นกากว่า
วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจ น้องชายยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสน มาจีบไม่เคยอ้ออยังมัน เสมอ แม้พ่อแม่เธอ กีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองศรีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานรวม